ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้มาพอกับแอดมินหนูน้อยเช่นเคยเด้อท่านผู้ชม สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ คลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับผลฮานอยมื้อวานเด้อท่านผู้ชม เป็นยังไงล่ะท่านผู้ชม ผลฮานอยเมื่อวานนี้ หลุดเด้อท่านผู้ชม หลุดนะคะแอดมินหน่อยขอโทษทุกท่านเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้เลขในตารางหลุดนะคะ มาแค่ เด่นและรอง มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งสายวิ่งสายรูดเด้อจ้าเด้อ ให้เบิง เลขเด่นกับเลขรองเด้อท่านผู้ชม มาทุกวันนะคะเด่นและรองมาทุกวันเลขในตารางก็ยังมีเข่ามีหลุดอยู่เด้อท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อวานนี้บ่มีคู่จับเด้อจ้าเด้อ เลขในตารางนี่บ่หลุดยาวท่านผู้ชมสำหรับในตารางเนาะจ้าเนาะบ่เกี่ยวกับหกชุดเด่นเด้อจ้าเด้อสำหรับเลขในตารางบ่เคยหลุดยาวเด้อท่านผู้ชม หลุดแค่มือเดียวมือต่อมานี่ก็คือเข่าเนาะจ้ะเนาะ อยู่ที่ว่าเฮาสิจับคู่ถืกบ่เท่านั้นเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าเลขเด่นเลขรองเฮานี่ยังปังคือเก่าเนาะจ้ะเนาะเด่นรองก็มาครบแต่ จับคู่ไม่มีนะคะไปออกเลขนอกตารางหมดเลยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ซีกับมาเบิ้ล ซี ซี เด้อจ้ะเด้อสำหรับมื้อนี้มาลุ้นมารับชมไปเป็นแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ยี่สิบเจ็ด ประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขในตารางนะคะ เว้าผิดเว้าถูกแอดมินหน่อยขอโทษขออภัยในเด้อจ้าเด้อบางเทื่อก็ ก็ฟ้าวโพดบางเทื่อก็หันดินบ่ทันบางเทื่อก็เว้าผิดเว้าถูกเด้อจ้าเด้อ เด่นในตารางนะคะ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก สาม นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่น เก้า รองศูนย์นะคะ สายวิ่ง สายหลุด วิ่งเลยเด้อจ้าเด้อ วิ่ง สายวิ่งสายรูดเด่นเก้ารองศูนย์วิ่งแล้วได้ตังนะคะ รวมสามฮานอยนะคะ หกชุดเด่นนะคะ เลขในตาราง ท่านใดจับแม่น จับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อ ถ้าเลขในตารางบ่หลุดนะจ๊ะเนาะ ถ้าไม่หลุดจับเองได้จับแม่น จับเองเลยนะคะ หกชุดเด่น แอดมินเจาะออกมาให้นั่น มีเข่ามีหลุดเด้อท่านผู้ชม ไม่ได้เข้าทุกวันนะคะ มือว่านนี่จับจังใดกับบ่เข่าเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเลขในตารางหลุดเนาะจ้ะเนาะ หลุดจังใดกับบ่เข่า ก็สิได้แค่สายวิ่งสายหลุด หกชุดเด่นนะคะ เก้าสี่ ศูนย์สี่ สี่หก สี่สาม สี่ห้า และหกสามนะคะ สามชุดเน้น แอดมินก็จะเฮ็ดให้ซุมื้อเนาะจ้ะเนาะ หกชุดเด่น สามชุดเน้น รวมสามฮานอยนะคะ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วหยุดนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ